ภายในงานพระมหาเสกสรรจิรภาโสเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยในภาคเช้าได้เริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรประภาวดีฟูรุโซะ ได้ถวายผ่านธูปเทียนแพ ก่อนที่คณะประธานรองคณะแรกได้แก่ กัลยาณมิตรจินตนาทาคาซินากัลยาณมิตรฮิโรชิทาคาซินา คณะที่สองกัลยาณมิตรจิราพรคุเรหะและกัลยาณมิตรงามตาคอนโดจะได้ถวายพานดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรประภาวดีฟูรุโซะ ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสงวนคาโต้และกัลยาณมิตรกันทิมาชิมามุระเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรแสงเดือนโอกาสาวราเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองชัยครบรอบ สิบเก้า ปี วัดพระธรรมกายคานากาว่าเพื่อซื้อวัดพระธรรมกายนางาโนโดยสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดินวัดพระธรรมกายนางาโนแห่งใหม่โดยมีกัลยาณมิตรประภาวดีฟูรุโซะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรจิราพรคุเรหะและกัลยาณมิตรจินตนาทาคาซินาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายสลากภัตโดยมีกัลยาณมิตรจันยากัลยาณมิตรเคอิคูวาบาร่าและกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ ทิพชโนไทยเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นเป็นพิธีโปรยรัตนชาติกลั่นแผ่นดินเพื่อซื้อวัดพระธรรมกายนางาโนแห่งใหม่พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆและรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ซึ่งพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้กับสาธุชนทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ